สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาดูอันดับของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ จากการอัปเดตล่าสุดของ FIVB Women's Volleyball World Ranking ในการจัดอันดับนี้เขาก็ดูความแข็งแกร่งความเหนือกว่านะคะ จากคะแนนที่ชนะมาแต่ละแมตช์แมตช์ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกเอเชียนเกมหรือว่า World Championship อะไรเงี้ย หรือว่าเกี่ยวกับกีฬาแข่งวอลเลย์บอลระดับภูมิภาค เรามาดูกันว่าเราอยู่ที่อันดับที่ สิบสาม ค่ะ ด้วยคะแนน สองร้อยยี่สิบสอง point นะ ทีนี้ไม่ค่อยจะลำเอียงเมื่อดูอันดับของเราเสร็จแล้วก็กลับมาดูดีว่าอันดับหนึ่งใครได้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอันดับหนึ่งนี่ตุรกีนะ ได้ไป สามร้อยเก้าสิบ กว่าคะแนน อันดับสองทีมจากอเมริกา อันดับสามบราซิล อันดับสี่เซอร์เบีย อันดับห้าอิตาลี จีนอยู่อันดับที่หก โปแลนด์อันดับเจ็ด โดมินิกันอันดับแปด อันดับเก้าญี่ปุ่น อันดับสิบนี้เนเธอร์แลนด์ อันดับสิบเอ็ดแคนาดา อันดับสิบสองเยอรมัน ไทยก็ขยับขึ้นจากปีที่แล้วขึ้นมาหนึ่งอันดับนะคะ จาก สิบสี่ ขึ้นมาขยับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสาม เอาละค่ะ ถึงอาจจะช้าไปสักนิดนึง แต่ก็ยังเป็นการอัปเดตของปีนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ